วันนี้ที่วัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีเปิดประชุม เจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตและผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศ ประชุมสัญจรกับคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตห้าคณะเป็นปีที่หกโดยได้จัดให้มีการประชุมสัญจรร่วมกัน ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคปีละหนึ่งครั้ง เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของพระสงฆ์และพุทธบริษัทให้มีขวัญและกำลังใจ สามารถสนองงานพระพุทธศาสนาให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและพระศาสนา ครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เจ้าคณะจังหวัดคณะธรรมยุตผู้แทนคณะสงฆ์ธรรมยุตในต่างประเทศ และคณะอนุกรรมการคณะธรรมยุตได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เพื่อแก้ไขปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องที่เกิดขึ้น ตลอดจนชี้แจงแนะนำระเบียบวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสม ส่งเสริมสนับสนุนให้ศาสนกิจของคณะสงฆ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเปิดโอกาสให้สอบถามปัญหาและรับทราบข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปฏิบัติ